สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้อยู่กับดิฉันธันวรัตน์เมืองโคตร สภาพอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะเป็นอย่างไร มารับชมกันได้เลยค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่งผลให้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ สามารถติดต่อสอบถามลักษณะอากาศเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จบการรายงานพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน